ครับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ สวัสดีตอนเช้า คลิปนี้คุยกันก่อนทำคลิปพยากรณ์นะครับ กับโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ สวัสดีท่านใหม่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังที่บังเอิญเลื่อนผ่านมานะครับ ต้องขอบคุณมากมาย สำหรับกำลังใจดีๆ หลายๆท่านรอคอยพ่อมดน้อยกลับมา กลับมาเกิดใหม่แล้วนะครับ หลังวันเกิด สิบเจ็ด สิงหามา ตั้งใจว่าไปทำภารกิจบางสิ่งบางอย่าง ที่มันต้องสะสาง ไปใช้หนี้เวรหนี้กรรมมานะครับ หมดเวรหมดกรรม แต่ยังไม่หมดนะ หมดกรรมคือหมดการกระทำบางสิ่งบางอย่าง ต้องไปสะสางบางสิ่งบางอย่าง ก็ตั้งใจว่าหลังวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หลังวันเกิดก็จะมาเกิดใหม่ในช่องพ่อมดน้อย คลิปผมทำขึ้นมา ผมมีเจตนาตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ คือพูดไปแล้วเกิดประโยชน์ แค่คนคนหนึ่งเข้ามาฟัง แล้วก็นำไปใช้เกิดประโยชน์ มีโชค มีลาภ หรือมีแนวคิด มีกำลังใจดีๆ ก็ประสบความสำเร็จมากมาย มีอีกท่านหนึ่งทักมา ไม่ถูกหวยมานานเลยค่ะ เพราะไอ้ห่างหายไปนานแล้วไม่ถูกหวยมาแล้วทักมาเมื่อคืน ถูกหวย ยี่สิบ บาท อะไรไม่รู้นะครับ ก็คือพอมาดูคลิปผมแล้วบอกว่าบ้านเลขที่เอ่ยตรงนั้นตรงนี้ ก็เป็นดวงโชคดีด้วยแหละ ผมก็จะใช้คำที่ อย่างใช้ใช้กันคือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ที่เราเป็นอยู่ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญสักอย่าง มันไม่มีความบังเอิญ แต่เราอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทุกอย่างมันเกิดจากกรรม กรรมคือการกระทำของแต่ละบุคคลนี่แหละ เราทำกรรมดี เราทำกรรมไม่ดี หลังจากนั้นพลังงานจากกรรมดีกับกรรมไม่ดี ก็จะติดตามตัวเรามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เมื่อเหตุและผลของกรรมมีความสมบูรณ์ เปรียบเหมือนมะม่วงมันสุก มันก็ต้องหล่น ถ้ามันยังเปรี้ยวอยู่ มันยังเป็นมะม่วงที่มันเราว่าเรียกว่ามะม่วงอ่อนอยู่ แล้วเอามาบ่มมันอะไร มันก็อาจจะยังไม่อร่อย เมื่อเหตุและผลของกรรม ทุกอย่าง กฎแห่งกรรมศักดิ์สิทธิ์เสมอ ไม่มีใครหลีกหนี หลีกเลี่ยง อาจจะหลีกเลี่ยงได้นะครับ อาจจะหลีกเลี่ยงได้ ยืดได้ ยืดเวลาใช้กรรมได้ แต่ตัดเวรตัดกรรมไม่ได้ มีแต่บรรเทาเบาบางลงไป ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่ากับใครก็ตามแต่นะครับ สำหรับกับผมเอง ถ้าเป็นเรื่องทั้งที่ไม่ดี เสียทรัพย์เสียเงินมากมายเยอะแยะมหาศาลช่วยคนไปช่วยด้วยใจ แต่ให้นึกเสมอนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราทำด้วยใจช่วยด้วยใจ เวลาเราติดขัดเราก็จะเจอ มีคนมาช่วยด้วยใจมาให้เราด้วยใจ ถ้ามนุษย์ไม่มีก็จะเป็นเบื้องบนละครับ ที่เขาที่มาช่วยเราด้วยใจ มาให้เราด้วยใจ เราให้ความรู้เราให้ทางสว่างกับคนอื่นเราแนะนำทางที่ถูกต้องเปรียบเหมือนทางที่ถูกต้องคือแสงไฟ เวลาเราเจอความมืดมิดนะครับเวลาเราเจอความมืดมิดนะทุกท่าน เราก็จะมีทางออกอาจจะมีบุคคลมามาชี้แนะ อาจจะไปอ่านเจอหนังสือบางบางตอนบางช่วงอาจจะได้ไปฟังบางสิ่งบางอย่างเปรียบเหมือนแสงสว่างให้เกิดขึ้นอยู่ในจิตใจเรา เราเราชี้นำคนผิดทาง เราแนะนำผิดที่เราแนะนำไปในทางมัวเมาลุ่มหลงเราก็จะเกิดเวลาเราติดขัดเราก็จะเจอคนซัดเซพาเรามัวเมาลุ่มหลงเหมือนเหมือนกัน ถ้าเปรียบในทางพระพุทธศาสนานะครับอย่างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ไม่มีอะไรไม่ที่ไม่เป็นธรรมะพระองค์บอกว่าอย่างนั้นว่าธรรมะคือธรรมชาติธรรมะคือความจริงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้เกิดขึ้นก่อน ก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้ด้วยซ้ำไป แต่พระองค์มาพิจารณาธรรมชาติเพื่อให้เห็นสิ่งต่างๆเรียกว่าสัจธรรมก็คือธรรมะนั้นแล้วก็ ฝึกอบรมจิตเพื่อให้หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร ออกจากกระแสแห่งโลกนี้ นะครับก็คือ ขนาดพระองค์บำเพ็ญเพียรมาตั้งแต่เป็นพระเจ้าสิบชาตินะครับทุกอย่างตั้งใจบำเพ็ญเพียรมาจนชาติสุดท้ายเป็นพระเวสสันดรเตชะสุเนมะภูจนาวิเวเกิดเป็นทั้งพญานาคเป็นพระเตมีใบเป็นพระชนกุมารเอ่ยอะไรต่างๆสุดท้ายเป็นชาติของพระเวสสันดรทานทุกสิ่งทุกอย่างคิดว่าการทานนั้นจะเป็นบารมีสูงสุดถ้าพูดเรื่องบารมีก็คือบารมีสูงสุด ในการทั้งทานบุตรบริวารทาน ทานพระนางมัทรีทางคู่บุญบารมีแต่พระอินทร์ก็ทรงมาขอไว้ก่อนว่าถ้าพระเวสสันดร ชาตินั้นได้สละพระนางมัทรีไปก็คงจะไม่มีพระอุปถากไม่มีผู้ดูแลใกล้ชิดก็เลยมาทูลขอไว้ให้อยู่เป็น ให้อยู่เป็นผู้ดูแลของพระพระเวสสันดร ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับพระเวสสันดรท่านอาจจะคิดว่าการทานแล้วเป็นได้บุญสูงสุดอาจจะเป็นความหลงผิดบางอย่าง เมื่อเกิดมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วสละราชสมบัติออกบำเพ็ญพระองค์ยังแสวงหาทางพ้นทุกข์อยู่ตั้งหกปีนะครับ หกปีนั้น พระองค์มีเรียกว่ามีลูกศิษย์แค่สี่คน ก็คือ สี่คนหรือหรือหรือห้าคนนะครับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าหรือเปล่าอันนี้จำไม่ได้ ไม่ได้เป็นพระไตรปิฎกนะครับไม่ไม่ได้เรียนพระไตรปิฎกมาไม่ได้ท่องจำมามีแต่ฟังครูบาอาจารย์เทศน์มา ลูกศิษย์ของพระองค์ห้าคนเมื่อพระองค์ทรงละ ความเพียร ที่พระองค์ดูแล้วว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางที่ถูกต้องนั้นการบำเพ็ญ ทุกขกริยาทุกสิ่งอย่างในกริยาการทำให้เป็นเป็นทุกข์ อย่างลัทธิโยคีของอินเดีย กุมเล็บอย่างนี้เพื่อให้เล็บนี่ยาวทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่งกัดลิ้นกัดเล็บห้อยหัวจิกหูจิกตาทำทุกสิ่งอย่างคิดว่าเป็นการทำให้เกิดทุกข์แล้วเราจะพ้นทุกข์แต่ไม่ใช่ ทุกข์มันอยู่ที่ใจ พอพระองค์สละความเพียรที่ไม่บำเพ็ญทุกขกิริยานั้นแล้ว ลูกศิษย์ของพระองค์ห้าคน ห้าหรือสี่คนน่าจะเป็นปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะ พราหมณ์อัญญาโกฏัญญามหานามะอะไรต่างๆผมไม่ใช่ผมไม่แม่นพระไตรปิฎกนะจริงๆผมบอกแล้วผมไม่แม่นพระไตรปิฎก แต่ผมชอบเอามาเล่าชอบศึกษาชอบอ่านแล้วก็ชอบฟัง พระองค์ตรัสบอกพระอานนท์บอกว่าในช่วงที่จะดับขันธ์ปรินิพพานพระองค์บอกว่าพระอานนท์ ชีวิตของพระองค์ผ่านสิ่งต่างมามากมายแม้กระทั่ง จุดต่ำสุดของชีวิต ทุกคนก็เคยผ่านจุดต่ำสุดของชีวิตมาแล้ว พระองค์บอกว่าท่านท่านพระองค์อยู่ในวรรณกษัตริย์แล้วก็สละราชสมบัติออกมาเจตนาคือไม่ได้ทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งสมบัติมาเพื่อเสวยสุขส่วนตัวนะแต่พระองค์รู้ว่าถ้ายังอยู่ต่อไป ก็อาจจะไม่ใช่ทางที่ถูกต้องต้องสละหาทางหลุดพ้นก่อนเมื่อหลุดพ้นแล้วก็จะกลับมาโปรด มาโปรดบุตรบริวารมาโปรดวงศาคณาญาติ ช่วงเวลาตกต่ำที่สุดในชีวิตของพระพุทธเจ้าท่านบอกพระอานนท์บอกว่า พระตถาคตมีเพียงน้ำค้างบนยอดหญ้าที่เป็นเพื่อนเท่านั้น ลูกศิษย์ที่อยู่ มีอันน้อยนิดห้าคนนี้สี่คนนี้ ก็ยังทรงทิ้งพระองค์ไป และดูในวันนี้วันที่พระพุทธเจ้าในวันที่พระตถาคตจะดับขันธปรินิพพาน มีกษัตริย์ทั่วแคว้นทุกมุมเมืองทั้งสี่ทิศแปดทิศ ต่างเข้ามาน้อมสักการะกราบไหว้ พระองค์เลยนึกถึงเมื่ออยู่ในช่วงที่สูงสุดของชีวิตที่เป็นพระพุทธเจ้าที่จะดับขันธ์แล้วแล้วบรรดา เรียกว่า บรรดาผู้ที่มีบุญวาสนาสัมพันธ์ที่ดีกับพระพุทธเจ้าก็ต่างกลับมากราบ พระสรีระสังขาร กลับมากราบเพื่อขอธรรมะกลับมากราบผู้ที่บำเพ็ญบุญอันสูงสุด เพื่อจะได้เพื่อจะได้อานิสงส์ในการได้กราบไหว้บุคคลที่ควรบูชาแล้วภพใดชาติใดที่ยังไม่ได้หลุดพ้นก็ขอให้เจอบุคคลที่ควรบูชาได้กราบไหว้ได้สักการะ ช่วงเวลาตกต่ำที่สุดของพระพุทธเจ้าที่บำเพ็ญอยู่พระองค์ก็มีเพียง ยอดน้ำน้ำค้างบนยอดหญ้านะครับ น้ำค้างบนบนยอดหญ้าที่เป็นเพื่อน แล้วก็ ทรงนั่ง ทำสมาธิ หันหลังพิงต้นโพ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วก็มีน้ำค้างบนยอดหญ้าเป็นเพื่อน ฟังแล้วรู้สึกหดหู่ใจ แต่มันก็เป็นความจริงของทุกคนเมื่อเราตายไปเราเกิดมาแม้กระทั่งเป็นฝาแฝดกันนะครับทุกท่านเป็นฝาแฝดกัน เกิดมาพร้อมๆกันเวลาต่างกันแค่แค่วินาที เมื่อเราตายเราก็ไปคนเดียว บางคนบอกว่าตายหมู่ตายพร้อมกันตายยกครอบครัวตายแต่ผลของกรรมที่ทำไว้ถ้าแตกต่างกัน ก็ย่อมไปคนละทิศละทาง เวลาในการตาย ต่างกัน แต่ถ้าบุญวาสนา ที่ดีร่วมกันเสมอกันก็ได้พบเจอกันเหมือนเดิม ทุกคนมีวันเกิดหลวงปู่ผมสอนอย่างนี้ว่ามีวันเกิด ก็ต้องมีวันตายอยู่แล้วบัญชีหนังหมาของท้าวสุวรรณสุวรรณสุวรรณบัญชีหนังหมาเกิดมานายกนายโกโก้เกิดวันนี้สิบเจ็ดวันตายเธอคือวันนี้ แต่ผลของกรรมเป็นเรื่องกรรมเป็นเรื่องอจินไตยคือนอกเหตุเหนือผลนอกจินตนาการที่ยากจะคาดเดาได้ ถ้าบุคคลทำกรรมมาสม่ำเสมอแบบนี้วิถีชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆแบบนี้วันเกิดคือวันนี้วันตายเขาต้องเป็นวันนี้ แต่ถ้ามีเหตุแห่งกรรมเกิดขึ้นมาไปอุบัติเหตุไปโลดโผนไปทิศทางอีกแบบหนึ่งก็อาจจะตายก่อนกำหนดก็กลายเป็นสัมภเวสีอันนี้เรื่องของกรรม ทำเท่ากันอาจจะไม่ได้เท่ากัน นั่งฟังพระพุทธเจ้าด้วยกันบรรลุธรรมยังต่างกัน คนเรามีกายกับใจนะครับกายคือกำลังนั่งพูดเนี่ยกำลังมองเห็นคือกายกายคือธาตุดินธาตุน้ำ กายก็มีแค่ดินกับน้ำส่วนดินน้ำลมไฟลมกับไฟเป็นธาตุที่มาปฏิสนธิเกิดขึ้นทีหลังเกิดความอบอุ่นเกิดลมบนลมล่างเกิดความร้อนอุณหภูมิแต่เมื่อเผาร่างกายนี้ลงไปก็เป็นแค่ เถ้ากระดูกฝุ่นดิน เลือดเนื้อน้ำเลือดน้ำหนองก็เป็นแค่ธาตุน้ำเรามีธาตุดินกับธาตุน้ำแล้วก็มีดวงจิตมาอาศัยอยู่ดวงจิตนี้เกิดกี่ภพกี่ชาติกี่ร้อยพันชาติมาแล้วก็ไม่รู้มาอยู่ในร่างผู้ชายก็เป็นผู้ชายมาอยู่ในร่างผู้หญิงเป็นผู้หญิงบางทีมาอยู่ในร่างผู้ชาย ผู้หญิงกลับมาเกิดกลับไปกลับมาการมีความรักเพศเดียวกันต่างเพศต่างอะไรปุ๊บมันเป็นเรื่องถ้ามองตาม ตามหลักของพุทธศาสนา กรรมเกิดมาเพศแตกต่าง แต่ความรู้สึกบางคนมาเจอแล้วรู้สึกปฏิพัทธ์รักใคร่ก็คืออาจจะมีบุญเก่ากรรมเก่าสัมพันธ์กัน อันนั้นเราไม่รู้มันเป็นเรื่องของบุญกรรมที่ที่ติดตามมามันเป็นเรื่องของสัญญาเก่า เงินทองของใช้ในเมืองมนุษย์นะครับ อย่าไปคิดอะไรมากมาย ดมยายาดม จริงๆผมมีสูตรยาดม พิมเสน พิมเสนเมนทอนการบูน แล้วก็ใส่น้ำมันมะพร้าวไปวิ่งออกมาผสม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 กัน แล้วก็เอามาถูนวดคลายเส้น ทำแจกอยู่ตอนนี้ ยังไม่มีตังค์ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะทำส่งแจก แต่ก่อนก็ทำ ทำแล้วก็ ก็เกิดประโยชน์ดีไหม ก็เกิดประโยชน์ดีอยู่นะครับ เอ่อ ผมอยากจะแนะนำจริงๆ คือที่ ที่ ที่ผมพูด พูด พูดไป เราไม่ได้สอนใครหรอก เราพูดกับตัวเอง สอนตัวเอง แล้วมานำความคิดที่บอกตัวเอง สอนตัวเอง ออกเสียงมาเพื่อให้บางท่านหรือหลายๆท่านที่โคจรเข้ามา แล้วได้รับฟังความคิดของบุคคลคนหนึ่ง แล้วก็เอาไปคิดพิจารณาดูนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นประโยชน์ไหม ผมมีความดีใจที่มีคนตั้งหน้าตั้งตารอที่จะฟังผม พระพุทธเจ้าท่านมีแค่สี่คนห้าคนเองนะ แต่ถ้าฟังแล้วเกิดประโยชน์ ฟังแล้ว กลับมีคนเป็นหมื่นเป็นแสน แต่มีคนที่รู้สึกดีกับเราแค่คนคนเดียว หรือไม่กี่คนแล้วเกิดประโยชน์ มันก็ย่อมเป็นประโยชน์ เหมือนหนังสือธรรมะวางไว้เป็นพันๆเล่ม แต่มีแค่คนหนึ่งหยิบมาเอาไปเท่ากัน แต่คนหนึ่งได้เกิดประโยชน์จากตรงนั้น อันนี้ก็เรียกว่าเกิดประโยชน์ก็เกิดบุญ แต่ถ้าเกิดประโยชน์มากก็เป็นเรื่องดีมากมาย ทำเหมือนกัน อาจจะเจตนาต่างกัน บางคนใส่ผ้าเหลือง บวชเหมือนกัน แต่เจตนาต่างกัน บวชเพื่ออยากได้ลาภสักการะ บวชเพื่ออยาก เป็นใหญ่เป็นโต บวชเพื่ออยากละโลภโกรธหลง บวชเพื่ออยากเป็นเกจิอาจารย์ บวชเพื่อ คือเจตนาต่างกัน ต่างกันทั้งนั้น แล้วท้ายคลิปนี้ผมอยากจะฝากคำถามกับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังว่า เจตนาในการเกิดมาภพนี้ชาตินี้ของแต่ละท่านเนี่ย คืออะไร ท่านเกิดมาเพื่ออะไร บางคนบอกว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แต่ว่าทำยังไม่ได้ แต่สิ่งที่เราเป็นอยู่นั่นแหละคือกรรมที่เราเป็นอยู่ที่จะให้เกิดมา เรามีความผูกพันกับใคร เรามีกรรมเกี่ยวเนื่องกับใคร เราอยู่กับสิ่งสิ่งไหน นั่นแหละคือเรามีบุญกรรมกับสิ่งสิ่งนั้น เราอยู่กับครอบครัวนี้ทำไมพี่น้องไม่ถูกกัน ทำไมทน ทำไม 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 ทำไมต้องเกิดอย่างนี้ เราไม่รู้หรอก แต่ทุกอย่างมันเป็นผลของกรรมที่ทำให้เราเกิดขึ้นมา แล้วเราต้องมา มาเรียนรู้ มาใช้ มาเมตตา มาโอ มาอโหสิกรรมต่อทุกสิ่งอย่างที่อยู่รอบข้างเรา ไม่ว่าเราจะอยู่ใน ฐานะอะไร อาชีพอะไร อัตภาพแบบไหน อยู่เป็นยังไง แต่เจตนาของการเกิดมาเป็นมนุษย์ก็คือสัตว์ประเสริฐ พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้ามองในหลักธรรมพุทธศาสนานะครับ การเกิดมา เราใช้กรรมตาม ตามอัตภาพหรือตามฐานะที่เราเป็นอยู่ แต่เจตนาของทุกคนที่เกิดมา ในนี้ให้มองอย่างนี้ว่า ให้เกิดมาเพื่อ สร้างบุญบารมี เพื่อใช้หนี้กรรมเก่า และก็สร้างบุญใหม่ ไปเรื่อยๆ สะสมบุญใหม่ไปเรื่อยๆ เราจะอยู่ชนชั้นอะไร ฐานะอะไร เราไม่ได้มามีหน้าที่มาพอกพูนสมบัติพัสถานมาเอามาแบกเอาความโลภความโกรธความหลงมาแบกเอาความร่ำรวย แต่ถ้ามีความร่ำรวยรุ่งเรืองมีทรัพย์มีเงินทองก็อยู่ตามอัตภาพ แต่เจตนาคือเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมีให้กับตัวเอง เพื่อใช้หนี้กรรมเก่าที่เราไม่รู้ เพื่อสร้างบุญใหม่ที่เราต้องไปโลกหน้า ท่านใดที่เป็นพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชน หรือนับถือศาสนาพุทธ เรา เราต้องรู้ว่า ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ บุคคลที่ ควรที่จะเรียนรู้และก็ ทำความชัดเจน สิบข้อ นี้ ศัพท์ธรรมะเรียกว่าอะไร ผมไม่รู้ ก็คือหนึ่ง ให้เชื่อมั่น เดี๋ยวนะ นะ เขาเรียกอะไรนะ ก็คือให้มีความเชื่อสิบข้อนี้ แล้วคุณก็จะเดินตาม ทางของหลักธรรม ได้ถูกต้อง หนึ่ง เชื่อว่าการทานแล้วให้ผล การทานการสงเคราะห์กันย่อมมีผล โลกนี้มีที่มา โลกหน้ามีที่ไป บุคคลสิ่งที่เกิดมาย่อมมามีตัวพ่อตัวแม่ตัวเกิดตัวส่งเสริม พระอรหันต์ผู้หลุดพ้นกิเลสมีจริง โลกนี้มีที่มาโลกหน้ามีที่ไป ผู้บำเพ็ญเพียร ผู้บำเพ็ญธรรมเพื่อหลุดพ้นก็มีจริง การเกิดแบบโอปปาติกะก็มีจริง โลกบุญอะไรนะ โลกธรรมสิบหรือเปล่า ไม่แน่ ไม่แน่ใจ อันนี้คือผมไม่แน่ใจจริงๆ การเกิดแบบโอปปาติกะคือเกิดปุ๊บ ตายปุ๊บก็เกิดเลย ตายปุ๊บเป็นเทวดา ตายปุ๊บเป็นเปรต เป็นยักษ์ เป็นมาร ไม่ต้องไปเกิดเป็นอยู่ในไข่ อยู่ในครรภ์ อยู่ในนั่น อยู่ในนี่ นะครับ ต้องถามตัวเองเสมอว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ทุกคนที่ทำอยู่ตามฐานะอาชีพแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเราก็สามารถทำคุณงามความดีได้ ความดีอย่างหนึ่งที่ทำได้ง่ายๆ คือการคิดในสิ่งที่ดีๆ การคิดก็คือมโนใจเราคิดดีๆ พอดูข่าวนั่นนี่โน่นแล้วเกิดความสงสารแล้วเกิดความเมตตา เราไม่มีกำลังเราก็แค่คิดดีกับเขาเมตตาให้เขาคิดได้นะ ทำไมคนนี้ ขี้โกหก ทำไมคนนี้ เกเรอย่างนั้น ทำไมคนนี้ฆ่ากันอย่างนั้น ขอให้เขามีสติปัญญาคิดได้แล้วก็นึก และอย่าลืมว่าต้องแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อนนะว่าขอให้เราไปเจอพบทางที่สว่าง มีปัญหาอะไรอยู่ก็ขอให้เจอทางออกที่ดีขึ้น ประมาณนี้ คุยกันเช้านี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับ ว่าจะมาพยากรณ์ราศีต่างๆเป็นอย่างไรจะอาศัยจากไพ่พยากรณ์นะ ส่วนวันเดือนปีเกิดก็อาจอีกเรื่องนึงนะ เป็นการเสี่ยงทายจากพ่อมดน้อยนะครับ ว่าดวงของท่านที่เข้ามาดูเป็นยังไง ดูเพื่อความเพลิดเพลินหรืออาจจะตรงก็ได้นะ ยังไงก็เจอกันคลิปพยากรณ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ฝากคอมเมนต์กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ